สวัสดีครับชาวราศีเมษยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาแนลดูดวง by boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวราศีเมษในช่วงของเดือนมกราคม 2564 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แบบเต็มๆคลิปนะครับ ช่องนี้จะใช้โหราศาสตร์ไทยควบคู่กับไพ่พยากรณ์ที่เปิดเอาไว้ ใครที่ต้องการติดต่อกับช่องboopayaนะครับสามารถดูรายละเอียดการติดต่อได้ที่ description จะแปะลิงก์แล้วก็กรอกข้อมูลทั้งหมดไว้ที่ด้านล่างนะครับ เราจะมาดูอิทธิพลของชาวราศีเมษและลัคนาเมษในช่วงของเดือนนี้นะครับไพ่ถูกเปิดเอาไว้หมดแล้วไพ่เมนหลัก Energy ได้ King of Swords เกิดขึ้น King of Swords นี่นะครับเป็นไพ่ของการแบบบูนิดหนึ่งนะครับบุกตะลุยหรือลักษณะของความเอาชนะกับทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อความสำเร็จในเรื่องของความรักความสัมพันธ์บางทีอาจจะมีลักษณะของอารมณ์ความรู้สึกเข้ามาเกี่ยวข้องกับในเรื่องของความรักคุณต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะครับคิงถือดาบถึงแม้จะมีเหตุและผลบ้างกับในเรื่องของการคิดการตัดสินใจแต่โดยรวมแล้วมันเป็นความคิดและการตัดสินใจของตัวเราเองนะครับเหมือนเรายึดในเรื่องของการตัดสินใจของตัวเราเองเราคิดว่าเราทำถูกแล้วเราก็จะทำสิ่งแบบเนี้ยนะครับเหมือนสุดโต่งเกินไปอันนี้ก็ต้องระมัดระวังกับในเรื่องของความคิดบางทีแล้วคู่ของเราอาจจะไม่ได้คิดแบบที่เราคิดก็ได้เนื่องจากอิทธิพลของ Seven of Swords เนี่ยมาขยายในลักษณะของ King of Swords เหมือนกัน ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราคิดเนี่ยเราจะคิดตามในลักษณะของ กระบวนการตกผลึกในเรื่องของการคิดการตัดสินใจของตัวเราเองแต่การคิดการตัดสินใจของตัวเราบางทีมันไม่ได้ถูก 100% เนื่องจากอิทธิพลของไพ่ Seven of Swords มาบอกว่า เราคิดเนี่ยอาจจะถูกในบางครั้งแต่บางครั้งเนี่ยมันก็อาจจะไม่ใช่อย่างที่เราคิดทั้งหมดเนื่องจาก Seven of Swords มันแปลว่า ความคาดการหรือคาดหวังต่างๆมันไม่เป็นไปตามผลที่เราแบบ 100% ดังนั้นเนี่ยเราอย่าเพิ่งคิดหรือตัดสินใจอะไรโดยที่เราแบบใช้ความรู้สึกของตัวเองแบบ 100% เราก็แบบ50-50 แล้วกันเผื่อเลือกเผื่อขาดไว้ก่อนว่าตรงที่ว่าเราอาจจะต้องมีแบบ มี passion บางสิ่งบางอย่างให้เขาได้เลือกด้วยไม่ใช่มาเลือกเอาแต่สิ่งที่เราแบบประทับใจสิ่งที่เราคิดว่าถูกต้องที่สุดบางทีมันอาจจะถูกต้องแต่ไม่ถูกใจดังนั้นเนี่ยชาวราศีเมษลัคนาเมษควรที่จะต้องปรับหรือเรียนรู้กับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สักนิดหนึ่งกับความรักความสัมพันธ์ไม่นั้นเราก็จะมีต่อการต้องต่อสู้กันงัดข้อกันหรือต้องแบบชิงไหวชิงพริบต้องแบบเล่นเกมกันอยู่ตลอดเวลาดังนั้นเนี่ยทุกอย่างเราควรที่จะต้องปล่อยวางตรงนี้ลงไปบ้างนะครับควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของตัวเราเองบ้าง บางอย่างเราอาจจะตัดสินใจถูกต้องนะครับอย่างที่บอกไปเนาะแต่มันไม่ถูกใจเราก็ต้องแบบดูสถานการณ์ด้วยนะครับว่าบางสิ่งบางอย่างเขาต้องการในสิ่งที่เราต้องการด้วยหรือเปล่าถ้ามันไม่สอดคล้องกันเนี่ยบางทีมันอาจจะไปด้วยกันไม่ได้นะครับเพราะมีไพ่ The Justice มาบอกว่าบางทีเราก็ต้องทำ balance สักนิดหนึ่ง คือเราเนี่ยอยากได้สิ่งไหนนะครับเราก็ควรที่จะต้องเปิดใจและรับฟังในสิ่งที่เขาต้องการด้วยเราต้องการแบบไหนเราต้องเรียนรู้ว่าสิ่งที่คนอื่นหรือคู่เราเนี่ยต้องการเนี่ยเขาต้องการแบบไหนเราต้องใช้ความยุติธรรมนะครับไพ่แห่งความยุติธรรมคือไพ่ Justice Justice เนี่ยจะเข้าข้างความยุติธรรมเสมอนะครับไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นมาแปลว่าคุณจะได้ความยุติธรรมแน่นอนแต่สิ่งที่เราจะได้รับเนี่ยไม่ใช่แปลว่าจะเข้าข้างเราเสมอไปเพราะว่าบางทีเราอาจจะถูกต้องแต่อย่างที่บอกว่าไม่ถูกใจมันก็ไม่เข้าข้างเรานะครับดังนั้น Justice มาบอกว่าเราต้องทำทุกอย่างให้ครึ่งครึ่งเนาะเราก็ควรที่จะเอาความคิดของเขามาปรับด้วยว่าเขาต้องการอะไรเราต้องหากึ่งกลางระหว่างกันบางทีเนี่ยการที่เราเนี่ยตัดสินใจทั้งหมดเนี่ยโดยที่ไม่ถามเขาเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดความแบบ เขาเรียกว่าอะไรมีปัญหาใจกันจนต้องงัดข้อต่อกันหรืออาจจะต้องแบบแสดง สัญญานุภาพต่อกันนะครับมันก็จะขัดแย้งกันเนี่ยธาตุลมขึ้นมาเยอะมากเลยนะครับ1 2 3 4มีไพ่ธาตุลมถึง4ใบเลยทีเดียวนั่นหมายความว่าอารมณ์ความรู้สึกนั้นมาล้วนๆเลยนะครับการคิดการตัดสินใจอย่าใช้อารมณ์กับการคิดค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับนิ่งๆเงียบๆสักนิดหนึ่งไพ่สรุปเนี่ยเป็นไพ่8ไม้เพราะคุณเนี่ยรู้สึกร้อนใจมากกับการที่จะต้องตัดสินใจหรือเลือกอะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับดังนั้นเนี่ยไม่ต้องรีบเนาะ8ไม้เนี่ยบางทีเรารีบเกินไปเราต้องการที่จะอยากได้ในสิ่งที่เราปรารถนาเกินไปแล้วมันก็จะทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าพอเราไม่ได้เนี่ยเราก็จะต่อต้านมากเลยนะครับแล้วเราก็เหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรมีปากเสียงมีการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นเพราะเราก็ไม่ยอมเขาก็อาจจะไม่ยอมกับเราก็ได้เช่นกันดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใช้อารมณ์คนหนึ่งแล้วคนหนึ่งก็ต้องใช้อารมณ์ต่อนะครับเนาะดังนั้นเนี่ยควรที่จะต้องระงับอารมณ์ความรู้สึกทั้งหมดให้ได้ก่อนสักพักหนึ่งเนาะ ปล่อยวางนะครับไพ่ของการปล่อยวาง Six of Swords เห็นไหมครับปล่อยวางกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีอยู่นิ่งไปก่อนเงียบไปก่อนถ้าเราคิดกับเขาคิดมันสวนทางกันปล่อยวางความรู้สึกตรงนี้ลงไปนะครับรอว่าเขาจะตัดสินใจยังไงกับการที่เราเหมือนกับเราได้พูดไปแล้วว่าสิ่งที่เราต้องการเป็นแบบไหนนะครับรอ reaction ของเขาตอบกลับมาว่าเขาควรจะทำยังไงเราไม่ควรกดดันนะครับเราควรปล่อยไปก่อนนะทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะต้องใช้ระยะเวลาแล้วทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นนะครับเพราะว่าอะไรครับมีไพ่ของการที่บ่งบอกว่าเราสามารถที่จะมีความรักความสัมพันธ์เนี่ยถ้าเราหยุดนิ่ง แล้วก็รอคอยปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างทุกอย่างจะค่อยๆเป็นในทิศทางที่ดีนะครับหรือว่ามันจะค่อยๆเป็นในทิศทางที่เหมือนกับว่าเป็นในทางที่เรากะเกณฑ์หรือตั้งเป้าเอาไว้นะครับแต่ถ้าเราแบบใส่เต็มตลอดเลยแล้วไม่ฟังความคิดเห็นของเขาเลยเนี่ยนั่นหมายความว่ามีแต่จะเลิกกันนะครับดังนั้นเนี่ยปล่อยวางความรู้สึกลงไปซะทุกอย่างยังสามารถเริ่มต้นกันได้นะมีไพ่หนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยหมายถึงการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่ดีมีบางสิ่งบางอย่างที่มีเหมือนกับ เขาเรียกว่าเหมือนความคิดเห็นที่ตรงกันมากขึ้นก็อาจจะเป็นไปได้เนาะทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้การเรียนรู้ต้องใช้การปรับต้องใช้การแบบ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนี่ยมี Nine of Pentacles Nine of Pentacles เนี่ยหมายความว่าเราต้องไม่รีบไม่เร่งสังเกตดูว่าอัศวินถือเหรียญเนี่ยเป็นอะไรที่เหมือนกับขี่ม้าแต่เหมือนม้าค่อยๆย่องค่อยๆเดินแปลว่า เป็นความรู้สึกที่เหมือนกับว่าไม่ได้เร่งไม่ได้รีบนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไป แล้วสัญลักษณ์ธาตุดินคืออะไรครับความมั่นคงนั่นหมายความว่าช้าๆได้พระสองเล่มงาม แทนที่จะได้1เล่มงามแต่เราได้2เล่มงามเลยแปลว่ายังไงสุภาษิตโบราณบอกว่าถ้าเราช้าเนี่ยเราจะได้สิ่งที่คาดหวังไว้นะเกินกว่าสิ่งที่เราหวังไว้ด้วยซ้ำดังนั้นเนี่ยทุกอย่างเนี่ยจะดีขึ้นในลักษณะของการที่เราค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆปรับค่อยๆจูนกันทุกสิ่งทุกอย่างจะมั่นคงมากขึ้นนะครับขอให้คุณอดทนและอดกลั้นเท่านั้นเองพยายามมีเหตุมีผลแต่ก็ต้องรับฟังเหตุผลของคนอื่นด้วยนะครับถึงเราจะมีเหตุผลจ๋าแค่ไหนเนี่ยยังไงก็ไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างจะดีหมดนะครับดังนั้นเราควรที่จะต้องปล่อยวางเนาะทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นและสามารถเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันได้อีกครั้งหนึ่ง ในช่วงของเดือนนี้นะครับสำหรับคนโสดก็ยังมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ที่ดีหรือยังพอมีโอกาสของความรักความสัมพันธ์ที่กลับมาคืนดีกันได้มีไพ่ Six of Cups เกิดขึ้นด้วยใครที่มีปัญหามีความขัดแย้งในอดีตนะครับหรือว่ามีความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกเติมเต็มในอดีตที่ผ่านมาหรือความรักความสัมพันธ์บางอย่างที่อาจจะต้องใช้การรอคอยเพราะทุกสิ่งทุกอย่างยังดูไม่ชัดเจนถูกไหมครับ สามารถที่จะค่อยๆมีแนวโน้มทิศทางที่ดีเกิดขึ้นและสามารถเคลียร์ปัญหาตรงนี้ไปได้จาก Six of Swords เกิดขึ้น Six of Wands Six of Wands มาบอกว่าชัยชนะความรักความสุขความหวังจะเข้าข้างคุณนะถ้าคุณปล่อยวางได้แต่คุณต้องปล่อยวางก่อนนะ ไหมไพ่ของการปล่อยวาง คือคำว่าปล่อยวางแปลว่าเราควรจะทำอะไรที่มันไม่เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ปล่อยเวลาให้มันผ่านไปโดยที่เราไม่ต้องไปใส่ใจพยายามขนขวายความสุขความ มีเพื่อนนะครับออกสังคมหรือว่าเข้าไปหาเพื่อนหาฝูงก็ได้หรือพยายามทำอะไรที่มันบันเทิงเริงใจกับตัวเองมากขึ้นโดยที่เราไม่ต้องไปผูกติดกับเขาเสมอไปนะครับเขาเรียกว่าลดภาวะความกดดันประมาณนี้และทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีขึ้นทุกสิ่งที่อย่างที่คุณคาดหวังไว้มันจะเป็นผลทุกสิ่งทุกอย่างที่เรากะเกณฑ์ไว้ทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะครับแม้กระทั่งการกลับมาของคู่ครองคนรักที่เขาอาจจะไม่ได้ใส่ใจ ดูแลกับเราเลยที่เขาหายไปเขาก็จะกลับมาไพ่ของการกลับมาก็คือไพ่ของ Six of Cups ไพ่ Return แล้วก็เริ่มต้นใหม่นะครับมีทั้ง2แบบถ้าเกิดใครที่การเริ่มต้นครั้งใหม่มีโอกาสจะเป็นคนที่เด็กกว่านะครับมากที่จะมาติดต่อสานสัมพันธ์แต่ถ้าเกิดใครที่มีความรักความสัมพันธ์อยู่แล้วก็มีโอกาสที่จะ return กลับมาหรือสามารถที่จะปรับความเข้าใจกันได้แก้ไขสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างได้แล้วค่อยๆมีความมั่นคงมากขึ้นนะครับก็จะเป็นค่อยๆเป็นประมาณนี้เกิดขึ้นเนาะ หรือใครที่รอสถานะความรักความสัมพันธ์ก็จะค่อยๆชัดเจนแล้วก็ค่อยๆมีความรักความสัมพันธ์ที่เขากลับมาเติมเต็มกับความรู้สึกให้กับเรามากขึ้นด้วยเช่นกันอิทธิพลของไพ่ King of Cup เนี่ยนะครับแปลว่าความรักความสัมพันธ์ที่ต้องปรับต้องเรียนรู้เพราะว่าเราเนี่ยผ่านประสบการณ์มาแล้วเราควรที่จะต้องรู้ได้แล้วว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยต้องเกิดจากการเอาใจใส่ซึ่งกันและกันไม่ใช่การตอบโจทย์กับตัวเราฝ่ายเดียวเราตอบโจทย์ฝ่ายเดียวนะมันแปลว่าความรักความสัมพันธ์ที่ไม่เท่าเทียมดังนั้นเนี่ยถ้าเราอยากได้ความเท่าเทียมกันเราก็ต้องทำให้เขาเห็นด้วยว่าเราก็ต้องเท่าเทียมกันเหมือนกันไม่ใช่ว่าเราอยากได้แต่เราไม่สนใจว่าเขาจะอยาก ทำหรือเปล่าดังนั้นเนี่ยทุกอย่างเราต้องปรับแล้วก็เรียนรู้กันไปทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้นได้แหละแต่ต้องใช้การเคลียร์ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างโดยการทำ balance ให้มันเท่ากันและทุกอย่างตอบโจทย์ ครึ่งครึ่งระหว่างกันมันก็จะทำให้ทุกอย่างนั้นสามารถก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงมากขึ้นนะครับ อิทธิพลในช่วงของเดือนนี้นะครับคุณมีโอกาสติดต่อสานสัมพันธ์กับคนธาตุดินนะครับราศีพฤษภกันมังกรอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างอายุวัยกลางคนนะครับเป็นคนที่หนักแน่นมั่นคงพอสมควรแต่จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปและทุกอย่างก็จะค่อยดีขึ้นส่วนคนธาตุน้ำก็จะเป็นลักษณะของกรกฎพิจิกมีนราศี3ราศีนี้นะครับราศีธาตุน้ำมีโอกาสติดต่อสานสัมพันธ์กับตัวคุณได้ด้วยเป็นคนที่อายุมากกว่าตัวคุณบางคนอาจจะคนเป็นม่ายได้ด้วยเช่นกันนะครับส่วนราศีธาตุลมก็จะเป็นกุมตุลเมถุนที่มีโอกาสติดต่อหรือสานสัมพันธ์กับตัวคุณหรือเป็นคนที่สามารถกลับมาก็ได้เช่นกันคนนี้อาจจะเป็นผู้ใหญ่กว่าตัวคุณได้เช่นกันนะครับ ที่เราจะมาเช็คไพ่กันนะครับว่าไพ่อยากจะสรุปอะไรให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษกันบ้าง ขอไพ่3ใบให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษด้วยนะครับ2ถ้วยนะครับ The Emperor ครับ แล้วก็ The Hierophant โอเคครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยบอกเลยว่ากำลังจะมีการลงตัวมากขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณกำลังรอคอยทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณนั้นปรารถนากำลังจะมีแนวโน้มหรือทิศทางที่ดีจากไพ่2ถ้วย2ถ้วยเนี่ยมันเป็นไพ่โซเมตใช่ไหมครับเป็นไพ่ที่เป็นคู่กันอย่างที่บอกว่าคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันหรอกดังนั้นเนี่ยเราคงต้องพยายามปรับทุกอย่างให้เท่ากันแล้วทุกสิ่งทุกอย่างการเรียนรู้ทุกอย่างมันจะเป็นประสบการณ์ทำให้ตัวคุณสามารถที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนในอนาคตข้างหน้านะครับทุกอย่างยังถือว่าดีดังนั้นเนี่ยเพียงแค่ต้องรอคอยต้องพิสูจน์ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีไพ่ The Hierophant เป็นไพ่ของการที่อาจจะไม่ค่อยเหมือนกับเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ดีสักเท่าไหร่แต่มันเป็นลักษณะของการแก้ไขปัญหา The Hierophant เนี่ยเป็นไพ่ของการแก้ไขปัญหาหรือการใช้เหตุและผลในลักษณะของการที่ต้องใช้หลักกับความเมตตาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับเนาะก็หมายความว่าเราต้องใช้ในเรื่องของเหตุและผลในการพิจารณากับการเลือกบางทีเราใช้แต่ใจอย่างเดียวเนี่ยมันไม่พอนะครับเพราะว่าเราใช้แต่ใจเราจะใช้แต่อารมณ์แต่ถ้าเกิดเราใช้ในเรื่องของสติเนี่ยบางทีมันก็ต้องคำนึงถึงความถูกต้องหรือความเท่าเทียมนะครับเหมือนกันเนาะ ประมาณนี้ทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะครับแต่ว่าเราคงต้องปรับแล้วก็การเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างบางทีถ้าเราปะทะกันมากเกินไปเนี่ย The Emperor เนี่ยบอกว่าบางทีเขาก็ไม่ยอมกับเราพอสมควรเนาะดังนั้นเนี่ยถ้าเราใช้ในการใช้ไม้ซีกงัดไม้ซุงเนี่ยสุดท้ายไม้ก็หัก นะครับสุดท้ายมันก็ไปด้วยกันไม่ได้เพราะเราไม่ได้ปรับเราไม่ได้เรียนรู้กันเราใช้อารมณ์ล้วนๆกับการต่อสู้ดังนั้นเนี่ยความรักเนี่ยใครเนี่ยถ้าใช้อารมณ์เนี่ยรับรองว่าพัง แต่ถ้าเราใช้ในเรื่องของสติความคิดนะครับแล้วก็ความเป็นผู้ใหญ่นะครับปล่อยวางลงไปบางทีทุกอย่างมันก็อาจจะแบบมีแนวโน้มทิศทางที่กลับมาคุยกันได้และคุณยังสามารถคุยกับคนที่เป็นชาวต่างชาติได้ด้วยนะมีชาวต่างชาติที่อาจจะมาติดต่อสานสัมพันธ์กับตัวคุณราศี ที่เป็นราศีเมษได้ด้วยนะครับเนี่ยคนเนี้ยอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างอายุมากกว่าตัวคุณและเป็นชาวต่างชาติด้วยที่อาจจะมาติดต่อสานสัมพันธ์กับตัวคุณนะครับประมาณนี้ได้ด้วยเช่นกันเนาะ ในช่วงของเดือนนี้นะครับไพ่เนี่ยขึ้น The Hierophant แปลว่าชาวราศีเมษลัคนาเมษเนี่ยพยายาม เป็นราศีตัวเองด้วยนะครับที่อาจจะติดต่อสานสัมพันธ์เข้ามาอีกเนี่ยนะก็อาจจะต้องทำบุญในลักษณะของการที่ให้ศีลให้ทานหรือลักษณะของการทำบุญเพื่อ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะได้ราบรื่นหรืออาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยช่วยเหลือสนับสนุนให้กับตัวคุณได้มีความรักความสัมพันธ์ที่มีความลงตัวมากขึ้นความรักความสัมพันธ์เนี่ยบ่งบอกว่าคุณจะได้ความรักความสัมพันธ์ที่มีการลงตัวมากขึ้นถ้าเรารู้จักปล่อยวางและยืดหยุ่นนะครับ The Hierophant ก็ปล่อยวางได้เหมือนกันเนาะก็หมายถึงไม่ยึดติดในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เท่าที่ควรเนาะก็ทุกอย่างมันคือการเรียนรู้แล้วเราก็จะเข้าใจเหตุและผลกับความรักความสัมพันธ์มากขึ้นสำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ